สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานกินแซ่บมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หิวข้าวคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เลิกงานเนาะจ้าพี่น้องจ้า เลิกงานมา 5 โมงกว่า มืดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดแกงหน่อไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คิดอยากกินแกงหน่อไม้พี่น้อง ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ นี่เห็นบ่ แกงหน่อไม้ใส่ไอ้เห็ดนางรมเนาะจ้าพี่น้องจ้า แกมก็สิมีอันไอ้บักแข้งเนาะจ้า บักแข้งมาจากร้านไทย ก้านเพิ่นแหล่แล้วเนาะจ้า ดำแล้ว แต่ก็กินได้คือเก่าเนาะจ้า ของบ้านเฮาเนาะจ้า ก็สิมีสลัดเนาะจ้า มีไอ้วิทโลฟเนาะจ้า ก็สิอันนี้เป็นนำ้พริกนรกเนาะจ้า แต่ว่าแมวบ่ใส่เผ็ดหลายเนาะจ้า มากินกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า เลิกงานมาก็หิวข้าว เลิกงานมาแล้วก็ไปฮับลูกสาวเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไปฮับลูกสาวอยู่โรงเรียน แล้วก็ทั่วสิได้กินข้าวก็กลับมาก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกใหญ่ลูกน้อยแล้วก็เจ้าของก็จั่งได้กินเนาะจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกัน ซิมก่อนพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่บ่แม่นเฮาสิได้กินคู่มื้อนะพี่น้อง ถ้าบ่มีวัตถุดิบเฮาก็บ่ได้กินคู่มื้อเนาะ ถ้าได้ไปร้านเฮาก็จั่งได้ซื้อมาเนาะพี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง บ่ได้มาข้าวคือเก่า แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า กินนำกัน เห็นบ่เนาะจ้า บ่ได้เห็นกับข้าวเนาะ ใส่อันถ้วยสูงเนาะจ้า มันก็เลยบ่เห็นกับข้าว ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า มากินนำกันโลดเนาะจ้า ลืมต้มใส่แกงหน่อไม้ ให้เบิ่ง เฮ็ดเองนะจ๊ะ แมวโห้ยเลยจ้ะพี่น้อง แมวใส่ปลาหัวขาดเนาะจ้ะ ปลาขี้โกบ้านเฮานั่นล่ะ ปลาขี้โกบ้านเฮาเอามาทอดก็ได้ หรือเฮาสิอบในไมโครเวฟก็ได้ ให้มันกรอบเนาะจ้ะ ให้มันสุกมันกรอบ บัดนี้เฮาก็มาตำๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำให้ดี บ่ปั่นเนาะจ้ะ ถ้าปั่นแล้วมันบ่ละเอียดเนาะจ้ะ ตำแล้วก็มาใส่หอมทอด กระเทียมทอดเนาะจ้ะ พริกทอด เอาทุกอย่างปั่นมาผสมกัน ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลตามชอบ ปรุงรสตามชอบเนาะจ้ะ ใส่พริกทอดนั่นล่ะจ้ะ มันก็สิเป็นนำ้พริกนรกเนาะจ้ะ ถ้าอยากนรก ลงนรกคักกะใส่พริกหลายๆ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บซุแนวบัดนี้พี่น้อง เทิงนำ้พริก ขอหยิบซะก่อน <coughs> ขอหยิบก่อนเถาะพี่น้อง แต่ตอนใหญ่ๆ ดูดมือ ใส่เห็ดนางรมพี่น้อง ใส่เห็ดนางรม ผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอม แล้วมีใบชะอมนะ ผักขาบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ เด็กน้อยเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ บักโดด โดดโด่งเลย บักโดดแดง บักพริก พริกโดด ลูกโดดมาขึ้นหูเลยพี่น้อง กินข้าวผู้เดียว แฟนไปเฮ็ดงานพี่น้อง เขาบ่ทันได้กล้าออกกล้อง บ่มักก็บ่เป็นหยัง บ่บังคับพี่น้อง บ่ว่ากัน กะหล่ำหัวแหลม นำ้พริกนรกมาบ่เผ็ดกะเผ็ดนะ แซ่บ ซดจ๊วดๆ เลยพี่น้อง หวด หวดจวดจาดฟาดบึ้ม <coughs> หวดเลยพี่น้อง เผ็ดจวดจ๊าดเลยพี่น้อง แซ่บ แกงหน่อไม้แซ่บๆ อ่อนดีดี แซ่บพี่น้อง ต้องคู่อันนี้ น้ำพริก น้ำพริก เหลือคำเดียว คำใหญ่ๆ โอ้ มันใหญ่คักแท้พี่น้อง กินได้บ่ล่ะเฮ้อ เห็นบ่ โอ้ย สิหยดเหรอ น้ำพริก เอากิน นี่ เห็นบ่พี่น้อง เบิดจานแล้วพี่น้องจ๋า เบิดอีกแล้ว เบิดจานอีกแล้วข้าว สำหรับคลิปมื้อนี้หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิถูกอกถูกใจเนาะจ้าพี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายยายห่างเลย กินอย่างเดียวเนาะ ไอ้แมวก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บๆ จ้าพี่น้องจ๋า เมนูบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าบ่ได้กินบ่อยู่ท้องจั่งว่าเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เนาะจ้า กดกระดิ่งติ๊งๆ ข้างบนเนี่ยเนาะจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมวเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย